สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับเซลตุ้ยเดี๋ยวเซลตุ้ยจะพามาดูนี่ครับรถข้างหลังเห็นไหมแจ่มๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมลูกค้าดูก่อนว่ามันเป็นรถรุ่นไหนนะครับ สีอะไรนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูเกี่ยวกับรถเกรดตัว Z ในรุ่นของ 2 ประตูนะครับ หรือว่าแคปเปิดได้นั่นเองนะครับ ผมวันนี้นะครับก็จะเป็นรถราคาคันข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 803,000 บาทนะครับ ซึ่งทำไมถึงเป็นราคา 803,000 บาท เพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่รุ่น LDA นะครับ เห็นล้อแม็กเราจะหาว่า LDA นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดตัว Z นะครับ ซึ่งนะครับลูกค้าได้ติดฟิล์มเขียวมา แล้วก็ราคาทำไมถึงเป็น 803,000 บาท เพราะว่ารถคันนี้ นะครับบวกค่าสีบรอนซ์เงินเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวนะครับ ราคาก็จะถูกกว่า ตัวนะครับ สีเทาหรือว่าเทาแรมโบเทาโอเพกหรือว่าถูกกว่าสีดำถูกกว่าสีบรอนซ์เงินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้ว่านะครับ ไอ้รถคันนี้ มันจะมีความพิเศษกว่ารุ่น LDA ยังไง หรือความสวยงามยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องของเซลตุ้ยแล้วก็ฝากติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่นะครับกับรถเจ้าตัว 2 ประตูยกสูง Highlander นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดส่วนของตัว Z นะครับผม เนี่ย2ประตูสีบรอนซ์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ความงามก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเขาบอกว่าขอเป็นฟิล์ม ฟ้าใสนะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยครับ ก็คือตัวนี้ยังไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นฟิล์มเขียวนะ ถ้าเป็นฟิล์มเขียวจะเป็นอีกประมาณหนึ่งนะครับ แต่คันนี้คือลูกค้าอยากได้เป็นฟิล์มฟ้าใสนะครับฟิล์มฟ้าใสตัวนี้เนี่ยก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ ตามคำขอของลูกค้า ลูกค้าอยากได้อะไรก็จัดให้เลยเรียบร้อยตามนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้จะเป็นสีส่วนของบรอนซ์เงินนะครับ ในรุ่นนี้ของตัวยกสูงนะครับ2ประตูนะครับ ก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกับตัว ของเกรดตัว Z ทั่วไปนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเกรดของเกรดตัว Z ทั่วไปนะครับ กระจังหน้าในรุ่นของ Highlander นะครับ ก็จะชุบโครเมียมนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีส่วนของไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็นเกรดของตัว Z นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นส่วนของ LED เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าหลายคนถามผมเข้ามานะครับ ว่าไอ้ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยครับ LED ทางศูนย์มีขายไหมมีนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อนะครับ แล้วก็เสียบใส่ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่รถเป็นรุ่นของตัวหลอดไฮโดรเจนไฟตัดหมอกนะครับ อยากเปลี่ยนเป็น LED ก็สามารถมาเบิกที่ศูนย์ซื้อที่ศูนย์ใส่ได้เลยสำหรับราคาก็ โทรมาสอบถามผมก็ได้ หรือว่าจะโทรถามทางอะไรก็ได้นะครับ ก็เสียบใส่ได้เลยนะครับ ก็ติดใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับของในรุ่นของตัวเขาเรียกว่าที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของในรุ่นของเกรดตัว Z เท่านั้นที่จะมีขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Z ZP หรือว่าตัว M ขึ้นไปจะมี ถ้าเป็นในรุ่นของเกรดตัว LDA ยังไม่มีมาให้นะครับผม เนี่ยครับมันจะมีที่ฉีดในตัวนะครับ ที่ฉีดอยู่ตรงการปัดน้ำฝน เวลาที่เราปัดน้ำฝนเนี่ยแทบจะไม่เห็นหยดน้ำเลยนะครับ สวยๆงามๆนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของขอบล้อนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z 2 ประตูนะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะไม่ได้เป็นขอบ 18 นะครับล้อแม็กจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรจะเหมือนกับ ตัว LDA นะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมเกรดตัว Z ในรุ่นของ 2 ประตูนะครับลายล้อแม็กขนาดล้อแม็กไม่เหมือนกับเกรดตัว Z 4 ประตูนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่า เขาก็ออกมาเพื่อให้เป็นออปชันที่มันแตกต่างนะครับ <laughs> นะครับของออปชั่นก็แตกต่างนะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของ เกรดตัว Z Highlander 2 ประตูนะครับ ไม่ว่าจะสีไหนก็ตามนะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นตัว ขอบนี่เดี๋ยวให้ดู ขนาดขอบเนี่ยขอบจะเป็นขอบ 17 นะครับ ถึงเป็นเกรดตัว Z ก็เหมือนตามนะครับ แต่ถ้าเป็น 2 ประตู LDA ล่ะ LDA ก็เป็นแม็ก ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเกรดตัว Z ก็แม็กตัวนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งขนาดยางก็จะเป็น 255 นะครับ 65 ขอบ 17 นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นก้านนะครับ ก้านก็จะเป็น ก้านบิดๆสวยๆนะครับ เวลาที่ล้อหมุนก็ มันจะเหมือนแบบสวยๆเลยแหละนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็ออกบอลๆนะครับน็อตก็จะเป็นชุบโครเมียม 6 รูนะครับ ตรงกลางจะมีอีสุนะครับ วงกลมสีแดงตัดดำเข้าไปสวยๆนะครับ ก้านเนี้ยก็ถามว่ามันสวยนะ มันจะมีเขาเรียกว่าเหลี่ยมของก้านตรงนี้ มีมุมตัดคล้ายๆเป็นเหมือนคล้ายๆใบพัดนะครับ แล้ววิธีการดูแลทำความสะอาด ผมว่าตัวเนี้ยดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายด้วยนะครับ ใช้นิ้ว ใช้ผ้าเช็ดเข้าไปง่าย เช็ดด้านในก็ได้ เห็นไหมเนี่ยครับ เอาเช็ดด้านในก็ได้ ดูแลง่ายนะครับ ส่วนของรายยางตัวนี้ก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับ มีร่องลดความดัง มีการรีดน้ำฝนอย่างดีนะครับ โอเคเลยแหละนะครับ ยางก็เป็นยางส่วนของ Bridgestone นะครับ จัดให้หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ส่วนของตัวกระจกนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วในรุ่นของเกรดตัว ZLDA เหมือนกันหมดตัวยกสูงนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวเขาจะไปแต่งจัดทรงเองนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปทำที่ร้านไหน เดี๋ยวติดตามกันต่อดีกว่า ลูกค้าให้แต่ ใส่ส่วนของติดฟิล์มไปให้นะครับ กระบะ liner ลูกค้าก็ไม่เอา เอาเป็นส่วนลด อย่างเงี้ยเราก็ทำให้ลูกค้าได้ จัดให้ลูกค้าได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในเนาะ นี่ จัดให้เลย เนี่ยครับ ความกว้างนะครับดูเนี่ยครับความกว้างจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแคปที่เปิดได้นะครับ เราสามารถเปิดสองข้างวิ่งเข้าตรงนี้ทะลุออกด้านนู้นได้เลยพับเบาะลงมานี่วิ่งกระโดดข้ามไปด้านนู้นได้เลย <laughs> ความกว้างที่แบบว่าสบายมากนะครับแล้วก็ในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือนะครับในรุ่นของตัว Z จะเป็นส่วนของหนังแล้วนะครับ แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นส่วนของหนังนะครับเดินได้ตะเข็บคู่เข้ามาเห็นไหมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สีเป็นโนแบ็กสีดำนะครับที่เปิดก็ชุบสีบรอนซ์ตัดด้วยอันนี้ออกจะเป็นลม บอลดำนะครับใช้งานเบาะก็ ที่วางแขนพักแขนเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับเดินได้ตะเข็บเดี่ยวนิ่มๆด้านข้างก็จะใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรได้สบายเลยขวดโค้กใหญ่อะนะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเขาเรียกว่า ปูหนังให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะมีที่เก็บเอกสารอะไรแบบนี้ นะครับภายในนะครับก็ตรงเกียร์นะครับเกียร์เราก็ มีหนังหุ้มให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์6 สปีดนะครับระบบหน้าจอนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีกล้องมองหลังเวลาที่เราถอยหลังก็ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ให้นะครับขนาดจอ7นิ้วนะครับก็จะมีการปรับแอร์ความเย็นแอร์นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จ USB ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนของลิ้นชักให้ด้วยเห็นไหม นะครับอันนี้ก็จะมีที่เก็บของให้อีกหนึ่งที่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับเยอะครับครบครันนะครับกับสำหรับความต้องการแล้วก็เก็บของสัมภาระนะครับนี่เบาะก็ถ้าเป็นในเกรดของตัว Z นะครับเบาะจะเป็นส่วนของคูแม็กเรียบร้อยนะครับรูปทรงก็สวยบาดใจแบบนี้นะครับนิ่มๆนะครับเข้ากับ เขาเรียกว่าไงเข้ากับทรง เวลาที่ลูกค้านั่งก็รู้สึกว่าเหมือนนั่งเก้าอี้นวดเลย <laughs> สบายนะครับขึ้นเมื่อไหร่ก็อยากหลับเมื่อนั้นนะครับแต่คนขับห้ามหลับนะครับแล้วก็ในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับก็ระบบของพวงมาลัยนะครับก็จะมีระบบการของ cruise control มาด้านฝั่งขวามาให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับแจ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็จะดีกว่าตัว LDA นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เบาะแคปนะครับเดี๋ยวเราจะแถมเป็นเบาะแคปมาให้นะครับแล้วก็ เปิดดูด้านนี้เห็นไหม ไม่มีอะไรเห็นไหมไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มาดูด้านนี้ปึ๊บเนี่ยครับ ปึ๊บนี่เห็นนะครับอันนี้ก็จะคือเป็นอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับ การถอดล้ออะไหล่หรือว่าเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับเวลาที่เราจะเอายางอะไหล่ออกมาใช้เวลาฉุกเฉินเวลาล้อยางแตกยางแบนนะครับต่างๆก็จะมีส่วนของ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม่แรงนะครับล้อแม่แรงถ้าเราจะออกเราก็ต้องหมุนตัวนี้ก่อนนี่หมุนตัวนี้ แล้วก็ให้ตัวด้านบนตรงนี้มันหุบลงมาเห็นไหมหัวของแม่แรงหุบลงมามันถึงจะดึงออกได้นะครับแต่ถ้าลูกค้ายกดึงออกเลยมันจะไม่ออกนะครับแล้วก็กระเป๋าตรงนี้ก็จะมีส่วนของ ด้ามต่อในการขันนะครับด้ามต่อในการขันเอาล้ออะไหล่ด้านหลังลงนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ กุญแจที่ว่าจะเอาไปเขาเรียกว่า เสียบ ขันน็อตออกนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นตัวแคปนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือพิเศษจะอยู่ด้านหลังเบาะคนขับ แต่ถ้าเป็นในรุ่นของ4ประตูจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังเบาะของคนนั่งนะครับแล้วก็ในรุ่นของแคปนะครับก็ยังไม่มีส่วนของแอร์ด้านหลังเนาะถ้าจะมีแอร์ด้านหลังก็จะเป็นในรุ่นของ4ประตูนะครับ4ประตูตัวยกสูงนะครับถึงจะมีแอร์มาให้นะครับสวยๆนะครับลูกค้าหลายคนก็ยังถามอยู่นะครับอันนี้ก็จะมีส่วนของ ในรุ่นของ Highlander ก็จะมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อย นะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับ กันชนท้ายก็มีมาให้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ตัวครอบ ตัวท้ายตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นชุบโครเมียมจากโรงงานเนาะนะครับไม่ได้ใส่มานะครับด้านหลังก็ได้เขียนว่าเป็นตัว Z เนี่ยครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม เงาตาแตกนะครับ <laughs> ก็จะสวยๆเงาตาแตกอันนี้เขาติดมาจากโรงงานเนาะเราไม่ได้ติดเพิ่มให้ <laughs> นะครับหลายคนก็ถามว่ามีขายไหมตัวนี้มีขายนะครับมีขายเนาะนะครับก็แล้วก็มาดูส่วนของตัว นี่ตัวมือเปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียมจากโรงงานนะครับไม่ได้ใส่ตัวครอบนะครับถ้าเป็นรุ่นตัวเตี้ยมันจะเป็นสีดำเราต้องใส่เป็นตัวครอบให้นะครับเนี่ยผมชอบแบบฟิล์ม ฟ้าใสเนาะว่าสวยดีอะ สบายตาดีนะผมว่ามันก็มีประโยชน์นะเวลาที่ขับรถกลางคืนอะไรถ้าคนไหนที่แบบว่านิยมใช้รถแต่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นตอนกลางคืนนะผมก็แนะนำเป็นฟิล์มแบบฟ้าใสแบบนี้หรือว่าจะเป็นฟิล์มเขียวก็ได้นะครับก็ชัดเจนดีนะครับเวลาขับรถกลางคืน ก็มองไกลๆนะครับแต่ว่าเวลาสำหรับบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นขับกลางวันล่ะขับกลางวันมันก็กันความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่กันได้เท่ากับตัวฟิล์มมืดนะครับปกติเลยนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับอยากได้รถนะครับหรือว่าจะสอบถามเรื่องรถก็ยินดีให้บริการนะครับก็ ลูกค้าก็ทักมาสอบถามนะครับกันได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ 0945363330 นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ เพจเซลตุ้ย 100% คิงยนต์สาขาพิมายนะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางใน TikTok หรือ Facebook ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับก็อยากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับก็ให้ลูกค้าทุกคนที่ดูแล้ว1คน1คลิปก็ดูแล้วก็ฝากกดแชร์และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ลูกค้าคนไหนหลายคนที่ถามว่าเซลตุ้ยรับตีเทิร์นรถเก่าไหมผมก็รับตีเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นนะครับอยากให้ตีคันไหนก็ส่งรูปมาให้ผมได้เลยนะครับผมก็สอบถามราคาไม่ได้ขายไม่ได้กันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้บริการลูกค้าก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ